บ่ายสามค่ะดูเดินตาก เดินตากแดดมาร้อง เกาะกงร้อง เกาะประตู เอ้า เข้ามา โอ้ เข้ามา เออ เดี๋ยวแป๊บนึง พันแข้งพันขา เดี๋ยวก่อน ปิดก่อน แม่ปิดก่อน เดี๋ยวไปเอาให้ หัวมันสูงมาก จะกิน เพียวรีน่าวัน พันแข้งพันขา หัวสูงมาก เดี๋ยวสิแป๊บนึง ไป มา อ่ะมาสิมา มา มาสิมา แม่องค์ก็ขาเจ็บ เมื่อคืนนี้ น้ำมันรั่วตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะ ใครบ่น หาพี่ฝนไหม แวะหาพี่ฝนไหม ปอปื๊ดเอ้ยใครมาหาปอปื๊ดลูก ใครมาหาปอปื๊ด คู่นี้ก็รักกันเหลือเกิน ยุงตาเอียมายุง ยุง ตาเอียมา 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 สนใจไหม ไม่สน น้องฟ้าสนคนเดียว พันแข้งพันขา อะไรนักหนาของมันก็ไม่รู้ ใครเนี่ยพี่เมฆ พี่เมฆหรือพี่หมอกพี่หมอก เจ๊ใหญ่ลุกแล้วนะเจ๊ใหญ่ลงแล้วนะเจ๊ใหญ่ลุกลงแล้วนะ ไป ไปเร็วไป แม่จะไปทำงานต่อแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่จะไปกินข้าวแล้วลูก เร็วตาเอีย แวะหาพี่ฝนไหม แวะหาพี่ฝนไหมไถ่กงพี่ฝนอ่ะกินตรงนี้นะเอียกินตรงนี้นะแม่จะไปล้างถาดลูก เอียกินตรงนี้ แม่จะไปล้างถาดพี่ต่ายนะเอียกินตรงนี้นะเอียกินตรงนี้นะ มันจะต้องกินเพลลีน่าวันเนี่ยเนี่ยเนี่ย ทุกวันค่ะวันหนึ่งสองสามรอบวันนี้เพิ่งมาตากแดดนะเนี่ย บอกให้กลับบ้านก็ไม่กลับเลยไปนอนแต่งตัวเลยล้างถาดอยู่เนี่ยบอกให้กลับบ้านทำไมไม่กลับ ฮะแม่บอกว่าให้กลับบ้านทำไมไม่กลับหืเดี๋ยวจะขยำซะเลยนี่ เออบ้านช่องมีไม่ให้กลับ กินเสร็จแล้วกลับบ้านไปเลยจะทำงาน เข้าใจไหมตาเอีย ไม่ต้องร้อง เดี๋ยวเธอนะ มันก็ขี้เหร่จริงๆแล้วมันไม่สวยนะไอ้ลุงสวยไปเยอะเลยอะ อ่ะเดี๋ยวดิตาเอียดูหน้าดิโอ้ เป็นผู้หญิงอะไรหาความสวยไม่ได้เลยเนี่ยฮะ เออ ผิดกับพี่ลุงเลยพี่ลุงนี่สวยมากเลยอะโอ๊ยตายแล้ว <laughs> มาอีกแล้วมาอีกแล้วพันแข้งพันขาเนี่ยไอ้เรื่องพันแข้งพันขาเนี่ย จะทำงาน กลับบ้านนะ กินคานิว่าไปเกือบสามช้อน ไม่เกือบอะสามช้อนเลย แล้วเข้ามานอนเฝ้าจะกินอาหารเปียกกับอาหารเม็ดอีก เดี๋ยวก็ให้อาหารเปียกกับอาหารเม็ดเนี่ยก็คือว่าอีกสักประมาณเนี่ยปิดกรงก็จบแล้วเดี๋ยวก็จะเอาไปให้ละน่าจะไม่เกินอีกครึ่งชั่วโมง เฝ้าในบ้านเลยม่อน ม่อนเอ้ย ม่อน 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 <laughs> รอเดี๋ยว กินไหม กินเอา เอาใช่ไหม รอสักครู่